ถ้าคำสัญญาหนึ่งคำไม่ได้ถูกเขียนด้วยปากกา แต่ถูกเขียนด้วยฝุ่น แอละมันยังรอให้ใครบางคนกลับมาอ่าน คุณจะกล้าเข้าไปในห้องนั้นหรือไม่ ในห้องที่เงียบเกินจริง ทุกก้าวทำให้พื้นจำชื่อคุณได้ ทุกลมหายใจปลุกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เพราะคำสัญญาบางคำไม่ได้ต้องการการให้อภัย แต่มันต้องการผู้รับผิดชอบ และเมื่อคุณอ่านมันจนจบ คุณอาจพบว่าคำสัญญานั้นไม่เคยเป็นของคุณตั้งแต่แรกฝุ่นสีเทาลอยค้างในอากาศ กลิ่นอับของห้องร้างเกาะอยู่ที่ลมหายใจแรก แสงอาทิตย์ลอดผ่านช่องหน้าต่างแตก เป็นเส้นบางที่ตัดผ่านพื้นปูนเย็นเฉียบ ปลายรองเท้าของฉันเหยียบลงบนคราบฝุ่น เสียงแผ่วดังเหมือนการกระซิบของอดีต ผนังรอบตัวมีรอยขีดเขียนจาง เหมือนมีใครบางคนพยายามทิ้งข้อความไว้ มือของฉันสั่น ปลายนิ้วลากไปบนโต๊ะไม้เก่า ฝุ่นแยกออก เผยให้เห็นตัวอักษรที่ยังอ่านได้ คำสัญญา ถูกเขียนด้วยลายมือที่คุ้นตา หัวใจเต้นแรง เสียงเต้นดังชัดกว่าความเงียบ อากาศในห้องหนักขึ้น เหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลัง ฉันหันกลับช้า พื้นไม้ครางตอบใต้ฝ่าเท้า ไม่มีใคร มีเพียงเงาของฉันที่ยืดยาวผิดรูป เสียงลมลอดช่องประตู พัดฝุ่นให้หมุนวลอีกครั้ง ตัวอักษรเริ่มเลือน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นปัดมันออก เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง ผิวหนังตึงเหมือนถูกจ้องมอง ฉันก้มลงใกล้ขึ้น กลิ่นดินแห้งผสมกลิ่นสนิม คำสุดท้ายปรากฏ ชัดเจนจนเจ็บตา สัญญานั้นไม่ใช่ของฉัน เสียงขูดดังขึ้นจากมุมห้อง ช้า หนัก ฝุ่นบนพื้นสั่น เป็นคลื่นเล็กที่ไหลเข้าหาเท้าของฉัน ลมหายใจขาดห่วง อกแน่นเหมือนถูกกด เงาดำขยายตัว ทับเส้นแสงจนมืดสนิท ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนบางสิ่งที่แข็งแอละอุ่น พื้นเย็นหายไป ความอุ่นนั้นเคลื่อนไหว ความอุ่นนั้นเคลื่อนไหว ช้า ใกล้ผิวหนังมากเกินไป ลมหายใจของฉันกระทบกับสิ่งที่มองไม่เห็น กลิ่นคาวจางลอยขึ้นมาแทนกลิ่นฝุ่น เสียงกระซิบต่ำดังข้างหู ไม่ใช่คำ เป็นเพียงแรงสั่นสะเทือนของเสียง หัวใจเต้นรัว เหมือนพยายามหนีออกจากกอก ฉันไม่กล้าหันกลับ กล้ามเนื้อคอแข็งราวกับถูกตรึง พื้นไม้ใต้เท้าอุ่นขึ้น เหมือนมีบางสิ่งอยู่ใต้แผ่นกระดาน เสียงขูดกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ฝุ่นบนพื้นเริ่มเคลื่อนไหวเอง รวมตัวเป็นเส้น เป็นวง เป็นรอยลากยาว ฉันก้มมอง ลมหายใจติดขัด ฝุ่นเขียนคำใหม่ ช้า ตั้งใจ ตัวอักษรผุดขึ้นต่อหน้าต่อตา เหมือนมีมือที่ไม่มีผิวลากผ่าน ฉันจำลายมือได้ แม้จะผ่านมานาน นิ้วมือเย็นเฉียบแตะข้อเท้าของฉัน แรงกดเบา แต่หนักด้วยความตั้งใจ เสียงในห้องเงียบหาย เหลือเพียงเสียงเลือดในหู แสงจากหน้าต่างสั่น เหมือนถูกบางสิ่งบัง ฉันพยายามก้าว ขาไม่ตอบสนอง พื้นใต้ฝ่าเท้ายวบลงเล็กน้อย เหมือนยืนบนสิ่งที่ยังมีชีวิต กลิ่นสนิมแรงขึ้น ผสมกลิ่นดินเปียก ผนังเริ่มมีรอยแตก เส้นบางวิ่งเหมือนเส้นเลือด ฝุ่นหล่นจากเพดาน ตกใส่ไหล่ ตกใส่ผม เสียงหายใจอีกจังหวะดังขึ้น ไม่ใช่ของฉัน ลมหายใจนั้นชื้น อุ่น อยู่ใกล้มาก ตัวอักษรบนพื้นเปลี่ยน คำสัญญาเดิมถูกกลบ แทนที่ด้วยข้อความใหม่ ฉันอ่านช้า ทุกคำกดทับความทรงจำ เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใคร เงาของฉันแอตกออก ซ้อนกับเงาอีกเงา มือที่มองไม่เห็นเลื่อนขึ้น จากข้อเท้า ถึงน่อง ผิวหนังชา แต่ความรู้สึกยังชัด เสียงไม้ลั่นดังรอบห้อง เหมือนโครงสร้างกำลังขยับ ประตูที่ล็อกไว้สั่น ลูกบิดหมุนเอง ลอมาหายใจของฉันสั้นลง เหมือนอากาศถูกดึงออก ฝุ่นลอยขึ้นพร้อมกัน หมู่นวลเป็นรูปทรงที่ไม่สมบูรณ์ ฉันรู้สึกถึงสายตามากกว่าหนึ่งคู่ ผนังเริ่มสะท้อนเสียง เสียงกระซิบซ้ำคำเดิม คำสัญญา คำเดิม แต่หนักกว่า ความอุ่นด้านหลังขยาย โอบรัดเอว เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้น แห้ง แตก พื้นไม้ยุบตัว เผยช่องมืดด้านล่าง กลิ่นเก่าลอยขึ้น กลิ่นของเวลาที่ถูกฝัง ตัวอักษรในฝุ่นเริ่มเคลื่อน เหมือนกำลังหายใจ ฉันรู้สึกถึงแรงดึง ไม่ใช่จากด้านหลัง แรงนั้นมาจากพื้น จากคำสัญญา แสงสุดท้ายจากหน้าต่างรีลง ห้องค่อยๆมืด เสียงหัวใจดังชัด เหมือนนับถอยหลัง ฝุ่นลอยเข้าปาก รสขมติดลิ้น มือที่มองไม่เห็นแตะหน้าอก ตำแหน่งเดียวกับหัวใจ แรงกดเพิ่มขึ้น ช้า มั่นคง คำในฝุ่นส่องสว่างจาง เหมือนรอการตอบรับ เสียงกระซิบเปลี่ยน กลายเป็นเสียงเดียว ชัดเจน พื้นใต้เท้าเริ่มเปิด ความมืดเบื้องล่างขยับ ความอุ่นรอบตัวแน่นขึ้น ไม่เหลือช่องว่าง ลอมาหายใจของฉันปะทะความมืด เย็น ลึกคำสัญญาในฝุ่นสั่น เหมือนมีชีวิต เสียงไม้แตกดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ ใกล้มาก เงาทั้งหมดรวมกัน ทับร่างของฉัน ฝุ่นลอยปิดทุกอย่าง แสง เสียง ทิศทาง หัวใจยังเต้น แต่จังหวะไม่เหมือนเดิม ความเงียบกลับมา หนัก อัดแน่น และคำสัญญานั้นยังคงเขียนอยู่ในฝุ่นฝุ่นค่อยๆ ตกลงการเคลื่อนไหวหยุดชะงักความอุ่นรอบตัว คลายออกเหมือนอ้อม แขนที่ยอมปล่อยลมหายใจกลับมาช้าสั่นแสงอ่อนจากหน้าต่างปรากฏอีกครั้ง ตัดผ่านความมืดที่ถอยห่างพื้นไม้กลับมาแข็งนิ่งไร้เสียงตัวอักษร ในฝุ่นเลือนหายเหลือ เพียงรอยนิ้วมือ จางจางกลิ่นสนิม จางลงถูกแทนที่ด้วยอากาศเก่าแก่ที่คุ้นเคยฉันยืนอยู่ลำพังเงาเหลือ เพียงเงาเดียว หัวใจยังเต้น แต่จังหวะสงบลงคำสัญญาไม่ปรากฏอีกเหมือนถูกพาไปพร้อมกับความมืดประตูที่เคยสั่นเปิดออกอย่างเงียบงัน ลมจากภายนอกพัดผ่านพาฝุ่นออกไปทีละน้อยฉันก้าวออกจากห้องโดยไม่หันกลับด้านหลังเงียบสนิท เหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นเหลือ เพียงความทรงจำและรอยฝุ่นที่ไม่มีใครอ่านได้อีกต่อไป